ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหลุยส์วิตตองนะคะ ก็สิ่งที่สาขา place vêndome อันนี้คือ เท่าที่เราจะเห็น โอ้ อันนี้คือเป็นที่ที่แบบ place vêndome เป็นที่ที่แบบพวก เซเลบริตี้ที่ชอบมานะคะ จะเห็นความ โอ อาร์ อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะดูความเป็นหลุยส์วิตตอง ชุดต่างๆ สวยไหมคะ นี่ชุดหลุยส์วิตตองนะคะเนี่ย ปุ๊บตะเถน เอาไปทำหลุดซะงั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาแขวนแล้วมั้ง อันนี้สวยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ให้ดู นี่ สวยปะล่ะ มองไกลๆเหมือนแหตกปลาอยู่นะ อืม นี่ก็สวยเป็นเทรนด์ใหม่นะคะ เป็น ก็จริงๆก็ทำเอาเป็นแบบสร้อยก็ได้ อันนี้ก็น่ารัก เป็นแนวแบบ ตะมุตะมิ อะไรอย่างเงี้ย คิคุ อาโนโนะ อันนี้ก็ยามฝนตก เนื้อผ้าก็ดีมาก พอจับแล้วอยากขึ้นสวรรค์ อันนี้ก็ผ้าแก้ว ผ้าอะไรเอ่ยนะคะ เนี่ยจากมุมนี้สวยมากเลย นี่ก็ดูเป็นผ้าแก้ว อืม ดูผ้าหนังอันนี้ โอเคเลย ก็สามารถ window shopping กันไปนะคะ แต่ที่ชอบเลยนะคะ อันนี้กระโปรง นี่อันนี้ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักไหม ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ